พรชัชวาลรังสรรค์ครับ
สวัสดีมีความสุขสบายดีขับขี่ปลอดภัยกันทุกคนครับพี่น้องชาวตำบลบ่อไทยหรือ
นายกสมาคมผู้สูงอายุของเทศบาลตำบลบ่อไทย และเรียนเชิญท่าน
บ้านโนนสมบูรณ์นะฮะขณะนี้นะครับ เราอยู่ที่วัดบ้านโนนสมบูรณ์นะฮะตำบลบ่อไทยอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองนะฮะ
ทอดผ้าไตรบังสุกุลในชุดที่สี่ครับรองสังวานใจดี
งานนี้ก็คืองานเป็นงานฌาปนกิจศพของหลวงตา
ท่านผู้อำนวยการพรชัชวาลรังสรรค์
สมควรนะครับ
ท่านผู้ใหญ่แสงทองหานทรัพย์ครับ
พรหมบุญนะฮะตามบัตรประชาชนนะครับ ซึ่งท่านก็ได้
นิมนต์
มรณภาพนะฮะเมื่อวันเสาร์
พระคุณเจ้า สี่รูปครับไปส่งพิจารณาผ้า
ที่เจ็ดกันยายนสองห้าหกเจ็ดนะฮะที่โรงพยาบาลหนองไผ่นั่นเองเนื่องจาก
ไตรบังสุกุลในชุดที่สี่ครับนิมนต์ครับ
ท่านป่วยนะครับเป็นเชื้อแบบรุนแรงแล้วก็ได้มรณภาพที่โรงพยาบาลหนองไผ่เมื่อเวลาประมาณช่วงบ่ายสามโมงนะครับต่อจากนั้นลูกหลานและก็
พร้อมกันนะครับ นามะรูปังอนิจจัง นามะรูปังทุกขัง
ทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่หมู่บ้านโนนสมบูรณ์ก็ได้นำร่างของหลวงตามาที่วัดบ้านโนนสมบูรณ์เพื่อประกอบพิธีการทางศาสนานั่นเองนะครับโดยได้นำร่างของหลวงตาออกมาจากโรงพยาบาลหนองไผ่เมื่อตอนเย็นตอนบ่ายแก่ๆของวันเสาร์ที่เจ็ดกันยายนฮะมาที่วัดบ้านโนนสมบูรณ์ก็มาทำพิธีตามศาสนาเป็นคืนที่หนึ่งนะครับก็จะมีพี่น้องลูกหลานและก็ชาวบ้านโนนสมบูรณ์นะครับก็มีการมาช่วยงานกันที่วัดนะฮะก็จะมีการฟังพระสวดเป็นคืนแรกนะครับแล้วก็จะมีการกินมีการรับประทานอาหารที่วัดนะฮะเป็นคืนแรกคืนที่หนึ่งนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะทางพี่น้องหรือว่าลุงป้านะฮะอาทางหมู่บ้านโนนสมบูรณ์ก็ยังออกมากันยังไม่
นามะรูปังอนัตตา
เยอะสักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าเป็นวันแรกนะฮะยังตั้งหลักหรือว่าเตรียมตัวกันยังไม่ทัน
ผู้ได้ทอดผ้าในชุดสีอย่างสูงครับ
นะครับผม ก็มาเริ่มงานที่วันอาทิตย์นะครับก็เริ่มมีประชาชนแล้วก็ลุงป้านะอาออกมากันเยอะนะฮะก็จะไล่สวดมนต์ตั้งแต่คืนวันเสาร์เป็นคืนที่หนึ่งนะฮะมาจนถึงคืนวันพุธเป็นคืนที่ห้านะครับ
ต่อไปชุดที่สี่เจ็ดครับ ขอกราบเชิญคุณพ่อสมบุญแดงตา
วันพฤหัสทำการฌาปนกิจศพนะครับแล้วก็ตอนเช้าวันศุกร์นะครับก็ทำบุญกระดูกนะครับผมนี่คืองานพิธีของหลวงตาควรนะฮะในช่วงระหว่างนี้นะฮะก็เป็นการ
คุณพ่อระมัดกิ่งกา คุณพ่อผู้ใหญ่สมภพคงเกิดจากจังหวัดสระบุรีและกรุงเทพครับเชิญครับ
ทำพิธีทอดถวายผ้าบางสกุลให้กับทางหลวงตาสมควรพรหมบุญนั่นเองนะครับสำหรับงานนี้นะครับก็จะมีพี่น้องคณะพี่น้องลูกหลานมาจากทางจังหวัดสระบุรีนะฮะก็เยอะพอสมควรนะครับในวันชาปนกิจนะครับแล้วก็จะมีพี่ๆน้องๆของทางหลวงตาเองนะครับที่
คุณพ่อสมบุญแดงตาคุณพ่อระมัดกิ่งกา อดีตพ่อผู้ใหญ่สมภพคงเกิดและคุณพ่อหลอดพรหมบุญครับ
อยู่กับตำบลบ่อไทยนะฮะก็ได้มาร่วมงานในพิธีนี้นะครับ แล้วก็ยอมต้องยอมรับว่าบารมีของหลวงตานี่แรงจริงๆนะครับพี่น้องชาวตำบลบ่อไทยมากันทั้งตำบลนะครับ ซึ่งพี่น้องลุงป้านะอามากันเยอะมากเลยนะครับทุกๆคนในงานนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับที่ทุกๆคนได้มาร่วมไว้อาลัยให้กับทางหลวงตาสมควรพรหมบุญนะครับ
ครับวันนี้นะฮะเนื่องจากว่ามีพี่น้องลุงป้านะอาตำบลบ่อไทยนะฮะมาเยอะนะฮะอำเภอหนองไผ่นะครับมาเต็มไปหมดเลยนะฮะวันนี้ก็
มีแต่ความโศกเศร้าเสียใจ
ที่นั่งไม่พอนะฮะต้องได้ไปเสริมเก้าอี้มานะฮะไม่เคยมีมาเยอะอย่างนี้นะฮะทางพิธีกรก็ประกาศนะฮะมาเยอะมากนะครับ
สรีระของพระคุณท่าน
ไม่ไม่คิดมาก่อนว่าจะมาเยอะขนาดนี้นะฮะนี่คือบรรยากาศนะฮะของพี่น้องประชาชนนะที่มาแต่ละเต็นท์นะฮะก็ดูกันเลยนะครับผมจะพาเดินดูนะฮะสำหรับวันนี้
บำเพ็ญกุศลศพ ที่วัดโนนสมบูรณ์แห่งนี้นะครับ โดยคณะสงฆ์ตำบลบ่อไทยนะครับได้มา
เนี่ยนะคือคนเต็มไปหมดเลยนะฮะทุกเต็นท์นะครับเนี่ยจะเห็นพี่น้องประชาชนมาร่วมไว้อาลัยกับหลวงตาสมควรพรหมบุญนะฮะ
สวดพระอภิธรรมทั้งหมดห้าคืนด้วยกัน ในวันนี้ก็จะเป็นการ ถวายเพลงแด่พระภิกษุสงฆ์พระสงฆ์สวด
ชื่อตามบัตรประชาชนนะฮะนามสกุลพรหมบุญนะฮะ
และก็พระสงฆ์จ มาติกา
ผมพาเดินดูนะครับในงานนะฮะ
ต่อไปนี้ก็จะเป็นการ
คือคนเต็มเต็มเลยฮะทั้งวัดนะฮะคือคนเต็มหมดคนเยอะมากครับผมเป็นบุญบารมีของหลวงตาเรานะฮะที่ได้ทำไว้นะฮะให้กับพี่น้องประชาชนญาติโยมลุงป้านะอาที่นี่นะฮะได้มากันนะฮะ
ทอดผ้า บางสกุลนะครับจำนวน นับไม่ถ้วนนะครับ มากกว่าอายุของท่าน โดยจะเรียนเชิญ
หลวงตาท่านก็มีบารมีเยอะนะครับในเขตนี้อำเภอนี้นะฮะก็
ท่าน ชุดละสี่ท่านนะครับสี่ชุดด้วยกันนะครับ มารับผ้าที่
ว่ากันว่าเรื่องรถเรื่องอะไรต่างๆที่ออกใหม่มาก็จะมาเจอกับหลวงตาองค์เดียวเท่านั้นนะที่ตำบลนี้นะครับ
ญาติโยมทางด้านนี้นะครับคณะเจ้าภาพด้านนี้แล้วก็เข้าด้านหน้านะครับเข้าด้านหน้าออกกัน
นี่คือบรรยากาศนะครับ
สองข้างนะครับข้างใดก็ได้นะครับ
เราจะสังเกตเห็นได้ว่าคนประชาชนญาติโยมลุงป้านะอาเรามาเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ผมจะอ่านรายชื่อครั้งละสี่ท่านนะครับมารับผ้าที่คณะกรรมการวัดของเรานะครับนะครับ ชุดที่หนึ่งครับเจ้าภาพขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่บัญชาเจนจบครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปด คุณ สุกุมารแก้วบ่อไทยครับจากหมู่สองคุณชวีวัน แสง แสงหลวงนะครับแสงหลวงหมู่สี่
บรรยากาศ เมนที่ใช้ก็จะใช้แบบ
คุณณัฐวุฒิพิลาเกิดหมู่สี่ครับ
แบบเมนลอยเชิงตะกอนนะจะเป็นเมนใช้สำหรับ
ให้เกียรติ ทอดผ้าไตรบางสกุลในชุดที่หนึ่งครับ
กับพระเท่านั้นนะครับว่ากันว่าใช้กับพระที่นี่ตำบลนี้เท่านั้นนะครับก็คือถ้ามีพระมรณภาพที่ไหนนะก็จะนำเมนเชิงตะกอนเมนลอยเคลื่อนที่ตรงนี้นะครับไปใช้นะครับกับพิธีของพระเท่านั้นนะฮะ
ผู้ใหญ่บัญชาเจนจบคุณกุสุมานแก้วบ่อไทย
คือพระจะไม่ใช้ร่วมกับ กับคนทั่วไปนะฮะประชาชนทั่วไปนะฮะนะ
คุณชวีวัน แสนหลวง
ก็จะเป็นเมนลอยนะฮะ
คุณณัฐวุฒิพิลาเกิดครับ
ด้านนี้ก็จะเป็นพระแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะในเขตตำบลอำเภอนี้มานะครับ
กำลังเดินมาครับ
ก็คืองานนี้นะครับก็มีการเริ่มงานมาตั้งแต่ตอนเย็นวันเสาร์กลางคืนวันเสาร์นะครับมีการสวดมนต์ตามพิธีทางศาสนานะยาวมาจนถึงคืนวันพุธนะครับแล้วก็ตอนกลางวันวันพฤหัสนะฮะก็เป็นวันฌาปนกิจศพของหลวงตานั่นเองนะฮะตอนกลางคืนวันพฤหัสมีการสวดมนต์ตามพิธีการทางศาสนาแล้วก็วัน
ใจเย็น เชิญครับเชิญเชิญรับผ้าทางด้านโน้นนะครับ
วันศุกร์นะก็ทำบุญกระดูกของหลวงตานั่นเองนะครับทุกๆคนก็ต้องยอมรับครับว่าชาวตำบลบ่อไทยนะมีความศรัทธาในบารมีของหลวง
ครับเชิญครับ นะครับ พรชัชวาลรังสรรค์ครับ นายกสมาคมผู้สูงอายุของเทศบาลตำบลบ่อไทย
ตาสมควรพรหมบุญเป็นอย่างมากนะครับก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนการทอดผ้านะฮะของ
และเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่แสงทองหาทรัพย์ครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสี่ครับเชิญครับ
ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายตลอดจนลูกหลานนะครับแล้วก็ท่านทุกๆท่านที่มาในงานฮะที่มี
เจ้าภาพไตรบางสกุลในชุดที่สิบครับรองสังวานเปี่ยมดี
การบริจาคนะครับเพื่อไว้อาลัยให้กับทางหลวงตานั่นเองนะครับผม
ท่านผู้อำนวยการองค์กรชัชวาลรังสรรค์ ท่านผู้ใหญ่แสงทองหาทรัพย์ครับ
ด้วยความอาลัยยิ่งจาก ลูกหลานและก็ชาวบ้านโนนสมบูรณ์ตำบลบ่อไทยนะครับด้วยกันทั้งนั้นนะครับหลวงตาสมควรพรหมบุญ
นิมนต์ พระคุณเจ้า สี่รูปครับเป็นของ ผ้า ไตรบางสกุลในชุดที่สิบครับ
มีอายุเจ็ดสิบสามปี
ครับ
ยี่สิบแปดพรรษานั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมลำดับเหตุการณ์อีกทีนึงนะครับก็คือหลวงตาได้ป่วยนะฮะ เนื่องจากสาเหตุการป่วยนะฮะก็ป่วยอยู่ประมาณสองวันนะฮะวันที่สองนั้นได้คุยกับลูกนะฮะลูกอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะฮะก็ได้พูดคุยกันในตอนเย็นประมาณหนึ่งทุ่มนะฮะทางลูกๆได้พูดคุยโทรศัพท์กับทางหลวงตาแล้วนะฮะก็มีความรู้สึกว่าอาการของหลวงตาไม่ค่อยดีนะมีอาการ หอบแล้วก็ พูดลิ้นแข็งนะฮะประมาณนี้ฮะลูกก็มีความกังวลนะฮะนอนไม่หลับกันนะฮะก็เวลา ประมาณตีสามกว่าๆนะฮะลูกๆก็ได้โทรมาอีกก็ไม่มีคนรับสายนะฮะ ลูกๆได้โทรมาอีกประมาณตีสี่นะฮะตีสามโทรมาแล้วไม่มีคนรับสายตีสี่โทรมาก็ไม่มีคนรับสายยันสว่างนะครับโทรมาประมาณสี่ห้ารอบนะไม่มีคนรับสายนะฮะ จนมาถึงตอนเช้านะครับตอนเช้าของวันเสาร์ที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะก็มี พี่น้องนะฮะที่บ้านโนนสมบูรณ์ฮะก็ได้เข้าไปดูอาการของหลวงตานะก็ได้พบหลวงตานอนหมดสติอยู่ที่ที่นอนในเตียงนอนของกุฏิของหลวงตานั่นเองนะครับทางลูกๆนะฮะก็พยายามติดต่อไปตลอดนะฮะก็เลยได้พูดคุยกับทางก็เลยได้พูดคุยกับทางชาวบ้านบ้านโนนสมบูรณ์ฮะชาวบ้านบ้านโนนสมบูรณ์เป็นคนรับสายของลูกๆนะฮะในวันเสาร์ ที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผมก็ได้ทราบข่าวว่าหลวงตาได้หมดสตินะฮะแต่ยังมีลมหายใจอยู่นะฮะก็เลยกำลังนำส่งโรงพยาบาลนะก็เลยได้พูดคุยกันลูกๆทั้งหลายนะฮะก็เลยได้เดินทางออกจากจังหวัดสระบุรีในเช้าวันเสาร์ที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะเพื่อไปดูอาการหลวงตาที่โรงพยาบาล จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองนะครับคุณหมอก็เรียกลูกๆเข้าไปพูดคุยนะฮะก็ได้ทราบว่าหลวงตานะมีสภาวะติดเชื้อชนิดรุนแรงนะฮะติดเชื้อแบบรุนแรงและหลวงตาก็ได้อยู่กับพวกเรามาจนถึงเวลาบ่ายบ่ายสองโมงกว่าถึงบ่ายสามโมงกว่าๆนะครับเวลาอาจจะคลาดเคลื่อนได้นิดหน่อยนะครับจากคำพูดนี้นะครับหลวงตาก็ได้มรณภาพนะครับเดินทางสู่สวรรค์ชั้นนิพพานนั่นเองนะครับกระผมเองนะครับก็ต้องขอขอบคุณชาวบ้านโนนสมบูรณ์ตำบลบ่อไทยอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นอย่างยิ่งนะฮะที่ได้มาร่วมไว้อาลัยให้กับหลวงตาสมควรพรหมบุญในวันฌาปนกิจศพคือวันพฤหัสที่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดณโอกาสนี้นะครับย้ำอีกทีนะครับหลวงตาสมควรพรหมบุญได้มรณภาพในอายุเจ็ดสิบสามปีนะฮะบวชยี่สิบแปดพรรษานะครับหลวงตาเองได้บวชยี่สิบแปดพรรษาหลวงตามาประจำอยู่วัดบ้านโนนสมบูรณ์หลังจากที่ตอนแรกหลวงตาได้ไปบวชอยู่วัดบ่อไทยหลวงตาได้ย้ายมาที่วัดบ้านโนนสมบูรณ์นี้นะนะครับ หลวงตาก็ได้มาพัฒนาวัดบ้านโนนสมบูรณ์ไม่ว่าจะทำจัดสร้างกุฏิศาลาภายในวัดบูรณะซ่อมแซมขึ้นใหม่ทั้งหมดนะครับและก็ได้สร้างเมรุเผาศพให้กับชาวบ้านซึ่งหลวงตาเองก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านบ้านโนนสมบูรณ์และชาวบ้านในตำบลบ่อไทยอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองนะครับ
ได้อย่าช้านัก สิ่งใดรักก็ขอให้สมอารมณ์หมาย สิ่งใดดีก็ขอให้อยู่แนบชิดกาย สิ่งใดร้ายก็ขอให้ไกลจากตัวเรา การเดินทางไกลใกล้ทุกแห่งหน ขอให้พ้นอันตรายอย่ากายกั้มทำกิจสำเร็จทุกๆอย่างที่กระทำสุขเลิศล้ำทุกคืนวันนิรันดรก็ขอกราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่เดินทางมาทั้งไกลและใกล้ที่มาร่วมกันประชุมเพลิงพระสมควรพรหมบุญในวันนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน มีอายุวนะสุขภระปณิธานธนสารสมบัติทุกผู้ทุกคนทุกท่านเดินทางกลับเดินทางใกล้ไกลขอให้ปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิด
ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี หนีไม่พ้น ทุกคนต้องเป็นแบบนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นแม่งมั่น เดินทางตรงสุดขอบขั้วรั้วไพรวัน หลับไม่ฝันสุขนิรันดร์ได้สิทธินั้นกันทุกคน